กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่าน โอ้ มื้อนี้ตื่นมาแดด พ่อมินนี่ฮะก็มาแต่หาเห็ดพี่น้องเอ้ย เมืออันสู่เขยหล้าลุงเทนหาเห็ดแต่ตี 2 ตี 2 กว่าๆ เกือบตี 3 มาเปิดน้ำล้างหมูถ่าเพิ่นหากันแล้ว เดี๋ยวมาอัปเดตอันพวกเด็กๆ ให้เบิ่งก่อนจั่งไปเบิ่งเห็ด โอ้ กินอาหาร โอ้ หิวแล้ว ฮอดเวลากินเลย แอ่วแล้ว ซุมใหญ่ก็ได้ เด้ ใหญ่แล้วได้พี่น้อง 25 โต กินเก่งขนาด สมมุติกินผ่านไปชั่วโมงหนึ่ง 2 ชั่วโมงนี่ อันหลังจากเอาอาหารให้แล้วนี่ ผู้เจ้าหนีนี่ ผ่านไป 2-3 ชั่วโมง ผู้เจ้ามานี่ แอ่วอีกแล้วนี่ แล่นใส่แซวๆ น่ะ หายกัน ฮางน่ะก็เบิ่ง พอกันอยู่บ่ 20 ช่อง มี 20 ช่อง หมู่ไป 25 เปลี่ยนกันออกกันเข้าแล้ว แต่ว่ายังน้อย ยังน้อยส่ำนี้นะ ยังน้อยส่ำนี้นะ ป่องหนึ่งนะ ช่องหนึ่งนะ เข้าอันสองโต เข้านำกัน มันสิใหญ่แล้วเพิ่นสิแยกออกอีกอยู่ เพราะว่าฮางอันใส่อาหารมันสิบ่พอกันเด้ มันใส่ เด้ หากะมา ยังงามอยู่เนาะ เออ ฮะนะ งามอยู่ <coughs> หิวแล้วแอ่วแล้ว ฮอดเวลากิน เบิ่งญาติผู้บ่าวกันละบาดนี้ เฮ้ย แต่เก่าเขาญาติผู้สาว เพิ่นเขาญาติผู้บ่าวกัน อย่าดื้อ เจ็บบ่ ยังงามอีหลีเนาะ ยังออกเตี้ยยังออก นะพี่น้อง ยังดอกงามอีหลี มึงดูว่าถืกเขาคบเลือดตาจนออก สู้อีหลี นั่งอยู่ ยับออก ไป ไป อย่าไป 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 มึงดูอีเหี้ยเลย ออกยังวะ มันซูซี่อะไรได้นะ อยู่ไผอยู่มันก็ มึง กูสิตีซ้ำอีก เออ ยับออก มาไปเก็บหน่อยนะเฮ้ย มึงรู้ฮะ ย่านเขาบ่เลื่อนอะไรบ่ สู้อีหลี
เขากัด
ตาแตกมึงรู้นี่
<laughs> เห็ดเลยสิแตกเบิ่งน่ะ เบิ่ง
ออก มึงรู้ฮะ เดี๋ยวเห็นอยู่ ดอกงามอีหลีเนาะ เก็บในป่าได้โคกบ่
ห่วย ล้วน สบายดีหลังไมค์พี่น้องเนาะ บ่ได้ถ่ายฮอดคลิปเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อคืนนี่นะ มันเนื่องจากว่า กล้องบ่งามพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเกือบ
โอ้ย มันจะมาเซ็ตใส่หมู่ ตายเลยเนาะบัดนี้ เออ สู้อะนะ ญาติผู้บ่าวกันหาว่า ทั้งหลายเขาสิญาติผู้สาว นอนอยู่ซื่อๆ อย่าติง โอ้ มึงดูขาบักยาวๆ นี่ ขนาด ว่าจักมื้ออะไรนี่นะ3 4 5มื้อแล้วบ่จัก เห็ดออก ไปแล้วไปหากินห้ำน้ำหมูแล้วบัด เพิ่นบ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่ากล้องมันถ่ายกลางคืนแล้วมันบ่เห็น กล้องนะ ดอกใหญ่เนี่ยนี่ก็พ่อขูดอยู่ดอก มือแล้วเนี่ยเราหามานะดอกน้อย โอ้ยเสียดาย น่ะน่ะ มานครบเถอะได้พี่น้องอันนี้นะ บ่แม่นมาเฮาดอกมาป่าเพื่อนใกล้ๆ มันติด มันติดเฮา ก็เลี้ยงกล้วยก็ไปนำ กันหาแล้วบ่ได้ครบได้หมดเขายุก เจ้ามาก็แอวหมู่ก็ได้ พูดแล้วก็สิเอาขึ้นล่างเทิงพู้นแหละ นอนอยู่ลุ่มแล้วคืนนี่ กับหนูน้อยแน่หนูน้อยมา พอผมไปแต่ตี 2ตี 3ไปหากลางเว้นจากว่าได้อีกเนาะ เพราะว่ากลางคืนเบิ่งบ่คักเลย โอ้จูมก็มีเนาะ ทงกระสอบเจ้าไปถิ่มอยู่ไสเลยแหละ ขายาวๆเลย อยู่วันนี้ได้สนะ นั่งอยู่พายุมันอย่าหมุน ว่าพุ่นกะความ น่ะ เดี๋ยวนั้นแล้วสนะ อยู่ซื่อๆ เป็นตาขึ้นอะไรพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย มึงระวังหมุนขึ้นมาจะเฮ็ดกูมึงโลด ว่าเพิ่นก็ความพาเขาไปพาเขามาอยู่ น่ะ แนวน่ะก็สิหมุนเข้ามา โอ๊ย ไป อย่าดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ มึงหมุนมาแล้ว มึงระวัง น่ะยังจูม เดี๋ยวถ้ามีเวลาอันสิแกงเห็ดปวกสู่พี่น้องกิน สิแกงเห็ดปวกให้เบิ่ง อย่าเก่งนะนี่ เออ อันนี้ก็มาอยู่ในรังนี่ แล้วบอกเขามาห่วงก้าง มาห่วงก้างกันอยู่ในนี่ โอ้ย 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 ไปแม่ ตัวนี้ก็ได้ โอ้ย เบิ่งพี่น้อง ไปจัดการหมาก่อนเด้อ ตะรำคาญอะไรอีนี่ อย่าหมุนมาอีกเด้อ น่ะ นั่งอยู่ มันหมุนเขายังยก ดอกใหญ่ไปเลยก็คักอยู่ เดี๋ยวสิแกงกินแซ่บๆเบิ่งก่อน มันยาออกเลย แกงสดร้อนๆกินตอนร้อนๆเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย ยามนั้นแหละสิออกอีกบัดนี้ เฮ็ดออกลายเลยปีนี้นะ อัน เฮ็ดออกลายก็เลยได้กินน้ำหมู แต่เก่ามันออกน้อยบ่ทันเขาเจ้าเยื่องเบิด คันจื้อบ่อนมันออกนะ ได้พี่น้องเอ้ย ต้องจื้อเคยเก็บเคยเอา หอด ผมหอบปีมาแล้วก็มันออกก็ไปเบิ่ง ถ้าเราไปมั่วบ่อยากบ่อนออกก็บ่ได้อีกแล้ว อยากเก็บเด้เนาะคือสิม่วน จักโมงแล้วสิแล้วนี่ ตรงนี้ไปนั่นเฮานอนกับหนูน้อยสองคนเลย กระทง ตูบหน่อย นอนก็บ่อยากหลับย้าน เพราะว่ามัน บ่มีประตู ถ้ามีประตูล็อกกลับนะบ่ย้านดอก มาก็ได้ซ้ำ ลาเลยพี่น้องเอ้ย ขูดเห็ดต่อก่อน ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยจ้าเด้อ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชม งามๆเลย แดดแจ่มบ่ ฝนตกเมื่อวานมื้อซืนนี่ มื้อนี้แดด